ช่วยพลอยด้วย
พี่โจครับผมว่า
ยุ่งเลยวะ เฮ้ยพี่พี่
พลอยว่าพี่โจกลับไปเถอะ เพราะตอนนี้ พลอยเป็นแฟนกับนัทแล้ว
ที่บอกเลิกกับพี่เนี่ย เพราะแอบมาคบกับไอ้นัทนี่เองใช่ไหม เฮ้ยนัท แกไม่มีปัญญาหาแฟนไงวะถึงต้องมาแย่งแฟนคนอื่นนะฮะ
ไอ้นัทไม่ได้แย่ง พลอยเขามาเองเว้ย
โอ๊ย
พลอยมานี่
พี่โจปล่อยนะ
เรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
ไม่คุย
ทำไมทำแบบนี้อ่ะ
ทำไมพลอยจะทำไม่ได้ก็เราเลิกกันแล้วอะ
ยังไม่เลิกอ่ะ
เลิกแล้ว
ยัง
พลอยเลิกกับพี่โจแล้วอะ
มานี่ มานี่เรามีเรื่องต้องคุยกันมานี่
ปล่อยนะนาช่วยพลอยด้วย
พลอย
นะ นาช่วยพลอยด้วย
พี่โจครับผมว่า
ยุ่งเลยวะ เฮ้ยพี่พี่
ต่อยสองหมัดอย่างเงี้ยขายได้สองหลอดเลยนะ ทำไมจะเครียดทำไมให้เขาเครียดกันเองก็พอเฮ้ยแต่ฉันกลัวโดนต่อยเหมือนกันนะ
พี่โจ พอว่าพี่โจกลับบ้านไม่ได้แล้วเลิกหาเรื่องได้แล้ว
ไม่กลับเพราะพี่รักพลอย
สายไปแล้วพี่โจ
ไม่อ่ะยังไงพี่ก็ไม่ยอมเลิกกับพลอยอ่ะ
กลับบ้านไม่ได้แล้ว
พี่รักพลอยพลอยพี่ขอโทษ
พี่โจกลับบ้านไม่ได้แล้ว
พลอยกลับบ้านกับพี่นะพี่ขอโทษพลอยพี่จะไม่เป็นอย่างนี้แล้วพี่ขอโทษ ขอโทษ พลอย พลอย
ถ้าเขารักกันอย่างนี้นะฉันขายแชมพูได้อีกขวด
ทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมจะขายไม่ได้อ่ะก็มีคนหัวเน่า
เฮ้ยโจ พาพลอยกลับบ้านไปได้แล้วไป
นัท พลอยขอโทษนะ
สุดท้ายคือเจ็บเจ็บเจ็บบาดเจ็บเจียนตาย โดนเธอทำเจ็บช้ำจนตายจุดอ่อนจากการที่ไว้ใจ
กลับได้แล้ว
คือโดนทำร้ายแทบเสียคน จุดอ่อนจากการเชื่อถือคนบางคน มีผลคือต้องผิดหวัง จุดจบก็คือต้องเสียใจ
อย่าผิดนัด ก็คุยกันชัดว่าเรานัดกันเอาไว้ จะไม่ได้นัดใครว่าเมื่อไรที่ใด นัดใครอย่าเพิ่งมึนอย่าเพิ่งงง นัดอย่าผิดนัด อุตส่าห์ confirm ว่านัดกันอย่างมั่นคง อยากให้เธอมาให้ตรงวันอาทิตย์ตอนห้าโมงอย่าลืมนัดคนที่หลงรักเธอ
นัดของเธอน่ะฉัน